สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำคาราเมลคัสตาร์ดค่ะ ซึ่งเป็นเมนูสุดฮิตใน TikTok เลยทีเดียว และทำง่ายมากๆ โดยไม่ต้องใช้เตาอบ เนื้อเนียนเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย นี่ค่ะ ส่วนผสมมีไม่มากเลยค่ะ ก็จะมีขนมปังแผ่น นมข้นหวาน นมจืด ไข่ไก่ กลิ่นวานิลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เราไปเริ่มจากการทำคาราเมลกันก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในหม้อแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ กลิ้งหม้อแบบนี้โดยที่ไม่ต้องคนค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลละลายเขาจะกลายเป็นคาราเมลเองนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ พอเขาเป็นคาราเมลแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปใส่พิมพ์เลยนะคะ เราจะใช้วิธีแบบ upside down ค่ะ คือเราจะใส่คาราเมลไปที่ก้นพิมพ์ แล้วตามด้วยเนื้อคัสตาร์ด พอคัสตาร์ดสุก เราก็กลับหัว คาราเมลก็จะอยู่ด้านบน สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะพักคาราเมลไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำคัสตาร์ดกันค่ะ เราจะใช้เครื่องปั่นเป็นตัวช่วยนะคะ ฉีกขนมปังใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ใช้ขนมปังสี่แผ่นนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อด้วยไข่ไก่ห้าฟองใส่ลงไปได้เลยค่ะ และนมจืด นมจืดใช้อยู่ที่สองกล่อง สี่ร้อย กรัมนะคะ สุดท้ายเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ แต่ถ้าใส่แล้วมันก็จะหอมอร่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราจะนำไปกรองใส่ในพิมพ์คาราเมลที่เราเตรียมไว้นะคะ เนื้อจะได้ละเอียดและเนียนเลยค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้เตาอบค่ะ เราจะใช้วิธีนึ่ง ระหว่างนี้เพื่อนๆต้องไปตั้งหม้อสำหรับนึ่งไว้เลยนะคะ ตอนนี้ได้เนื้อละเอียดเนียนมากแล้ว จะมีฟองอากาศนิดหน่อย เพื่อนๆก็ตักฟองอากาศออกก่อนนะคะ เคาะไล่ฟองสัก สองสาม ครั้งนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว สามสิบ นาที หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อน แล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะ ใช้มีดปลายแหลมแซะรอบพิมพ์แบบนี้นะคะ แล้วใช้จานขนาดใหญ่กว่าพิมพ์เพื่อที่จะครอบ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับด้านกันค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม ว้าว หน้าตาสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าเนื้อจะละเอียดเนียนขนาดไหน เดี๋ยวจะลองตัดออกมาหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ คาราเมลคัสตาร์ด สูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบใช้วิธีนึ่ง เนื้อเขาจะมีความแน่นความเด้ง ไม่หวานมากด้วยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ และทำง่ายมากๆด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ทานขนมแล้วออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ